ตอนนี้เขาสามารถให้ผู้ใช้ลงทะเบียนทดสอบ Google Play Game for พี ซี ได้แล้วตั้งแต่วันนี้หลังจากประกาศเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วในงาน The Games Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ใน สาม ประเทศแถบเอเชียค่ะ นี่เป็นบริการที่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถนำเกมจาก Google Play มาเล่นบน พี ซี Windows ได้เพิ่มเติมจากที่รองรับอยู่แล้ว อย่างเช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ Chrome โอ เอส ซึ่งเกมนั้นจะถูก sync ข้ามแพลตฟอร์มได้ ถ้าเราเล่นเกมอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งใช่ไหมเรามาข้ามอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็เล่นต่อได้ทันที ไม่ว่าจะเล่นจากอุปกรณ์ใดมาก็ตาม สำหรับเกมที่เปิดให้ผู้ใช้สามารถเล่นได้ในช่วงทดสอบนี้มีหลากหลาย เช่น Cookie Run Gardenscape ค่ะ เกมแนวสร้างบ้าน เกมทำสวนนะ State of Survival เกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ด้วย
Google Play ปกติมันก็อยู่ในแพลตฟอร์มของ Google ที่มันเป็นซอฟต์แวร์ Google เท่านั้นใช่ไหมครับ เออหมายถึงตัวโอ
อืม
เอส ครับ แต่ตอนนี้มันคือสามารถที่จะเล่นบน Windows ได้แล้ว ไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ คือสมมุติเกม Cookie Run อย่างเงี้ย คนเก็บแต้มมาได้แล้ว ห้าหมื่น คะแนนเนี้ยครับพี่ตา พอถึงเวลาปั๊บไปลงใน Windows มันเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า ไม่จำเป็นแล้ว สามารถที่จะใช้ Account เดิม User เดิม แล้วก็ยังได้ ห้าหมื่น คะแนนเนี่ย มันเริ่มเล่นใน Windows ได้ ก็คือว่าไม่ว่าจะเล่นในแพลตฟอร์มไหน ก็ยังได้คะแนนเท่าเดิม ซึ่งทาง Google เนี่ยเขาบอกว่าจุดประสงค์ของโปรเจกต์นี้เลยเนี่ยคือต้องการให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงเกมต่างๆ
อืม
ที่มีอยู่ใน Play Games เนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ต่างๆ ที่อาจจะเป็น Core Operating System กันนะครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วผู้ใช้สามารถเลือกเกมค้นหาดาวน์โหลดเกมที่ชอบเพื่อนำมาเล่นได้เลย ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบเพื่อเปิดให้ลงทะเบียนกันอยู่ครับพี่ตา โดยที่จริงๆแล้วมี
อืม
สาม ประเทศนะครับที่ตอนนี้ทดลองได้นะครับ ซึ่งยังไม่รวมประเทศไทยก็จะมีฮ่องกงเกาหลีใต้และก็ไต้หวัน และจะเปิดให้ใช้งานในหลายประเทศมากขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับ Google Play Games ครับ
เป็นเรื่องที่ดีนะ มันจะสามารถทำให้การเล่นเกมของเรานั้นต่อเนื่องมากขึ้น สนุกสนานมากขึ้นด้วยนะคะ